ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast จันทร์กระจ่างกลางเงาเมฆเล่มหนึ่ง ติงโม่เขียน พันใหม่แปล ฐานเจียวหนึ่ง ถึงตอนนี้ฉันยังคงจดจำภาพของเรือลำนั้นได้อย่างชัดเจน เรือสีขาวใหม่เอี่ยมมีทั้งหมด3ชั้น ชั้นแรกเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ชั้น2และชั้น3เป็นห้องพักแขก ภายในหรูหราสะดวกสบาย มันชื่อว่าเตียนเหมยเหริน เริ่มออกเดินทางวันที่ 23 มิถุนายน 2559 จากเมืองต้าหลี มณฑลอวิ๋นหนาน ไปยังทะเลสาบกลางหุบเขาลึก นั่นเป็นการเดินทางที่ผ่านมานานแล้วของฉัน และเป็นการเดินทางที่เปลี่ยนชีวิตฉัน ชะตาชีวิตของฉันกับเขาเชื่อมโยงกันบนเรือลำนั้น แม้ภายหลังเราจะเกือบหลุดวงโคจรกันไปก็ตาม ฉันชื่อฐานเจียว เป็นนักเขียนนิยายออนไลน์ นามปากกาชีจู ถนัดเรื่องรักโรแมนติกแนวสืบสวนสอบสวน ไม่ได้เก่งมาก ทำเงินได้บ้างเล็กน้อย พอเป็นที่รู้จักอยู่บ้าง สิ่งที่ฉันมีมากก็คือเวลาว่าง หากไม่เขียนหนังสือ ฉันจะเดินทาง แต่เป็นแบบไปกับกรุ๊ปทัวร์โดยเลือกโปรแกรมท่องเที่ยวสบายๆ เป็นความคิดและความรู้สึกที่แตกต่างจากเพื่อนนักเขียนที่ชอบเดินทางท่องโลกอย่างพวกเด็กสายวรรณกรรมตัวจริง ฉันยังจำได้ว่าวันนั้นท้องฟ้าแจ่มใส ฟ้าสีคราม เมฆสีขาว น้ำใส เตียนเหมยเหรินออกเดินทางตอนเช้า แล่นเข้าสู่ร่องน้ำที่มีทิวเขาเขียวโอบล้อมช้าๆ อาจเป็นเพราะเส้นทางเปิดใหม่จึงยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จัก ราคาไม่ถูกนัก ทำให้มีนักท่องเที่ยวบนเรือไม่มาก ฉันอยู่ในห้องตลอดเช้า นอนอืดดูซีรีส์บนเตียงหลังใหญ่ขนาด6ฟุตบ้าง ขดตัวเล่นเกมบนโซฟาบ้าง เกาะระเบียงรับลมบ้าง แสนจะอิสระเสรี ฉันเห็นเขาจากระเบียง เที่ยงวันนี้ที่ห้องอาหารชั้นหนึ่งมีงานเลี้ยงต้อนรับ ฉันไม่ค่อยอยากไป เพราะข้อหนึ่ง โปรแกรมและข้อควรระวังเขียนบอกไว้ในคู่มือท่องเที่ยวหมดแล้ว ฉันขี้เกียจไปฟังไกด์พูดซ้ำ ข้อ2 ฉันไม่คิดจะทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ระหว่างใช้ชีวิตบนเรือสั้นๆแค่ไม่กี่วัน ดังนั้นฉันจึงถือเหล้าบ๊วย เกาะราวระเบียง อาบแดด จิบเหล้าช้าๆ จังหวะนี้เองที่เขาเดินออกมาจากห้องที่อยู่ติดกัน เพราะย้อนแสงทำให้ฉันต้องยกมือขึ้นป้องตาเพื่อมองเขา เขามองฉันเงียบๆ เขาสวมเสื้อยืดสีขาว กางเกงลำลองสีกาแฟเข้ม ถุงเท้าสีขาวกับรองเท้าลำลองสีดำ ว่ากันว่าผู้ชายที่ใส่ถุงเท้าขาวมักเย่อหยิ่งจองหอง เขาไว้ผมสั้นเกรียน เผยให้เห็นโครงหน้าอย่างชัดเจน โหนกแก้มสูงเล็กน้อยทำให้โครงหน้ากระด้างขึ้น แต่เครื่องหน้าทั้งห้ากลับดูคมคายขึ้นหลายส่วน หล่อมาก ฉันยืดตัวขึ้นตามสัญชาตญาณ เลิกทำหลังโก่งเหมือนโคลนเหลวเกาะราวระเบียง เปลี่ยนมาใช้3 นิ้วจับก้านแก้วทรงสูงอย่างมีมาด ฉันรู้ว่าเขากำลังมองประเมินฉัน มีคนบอกว่ารูปลักษณ์ของฉันหลอกตา แม้ดูสวยหวาน แต่เพื่อนสนิทของฉันบอกว่าฉันเป็นพวกร่างกายโลลิหัวใจเจ ถึงจะอยู่มาจนอายุ 23 ปี แต่กลับไม่เคยมีความรักจริงๆจังๆสักที นอกจากเคยดูตัวหนึ่งครั้ง แต่ก็ล่ม เพราะฉะนั้นอย่าพูดถึงมันดีกว่า เขายิ้มน้อยๆก่อนทักว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เขาถาม ทำไมไม่ไปร่วมงานเลี้ยงต้อนรับล่ะครับ ฉันเขย่าแก้วในมือ ฉันว่างานเลี้ยงแบบนั้นน่าเบื่อมากๆค่ะ เขายิ้ม น่าเสียดาย ผมก็นึกว่ามันจะสนุกกว่านั้นเหมือนกัน อยู่ได้แค่10 นาทีก็ต้องยอมแพ้แล้วถอยออกมา ฉันหัวเราะคิกอย่างอดไม่อยู่ ผู้ชายคนนี้น่าสนใจดีจัง สายตาของเขาเลื่อนมาหยุดที่แก้วเหล้าในมือฉัน เขาหลุดขำ ดื่มคนเดียวเหรอครับ ฉันเขย่าแก้ว เหล้าบ๊วยนะคะ แค่10 ดีกรี ระหว่างเรามีราวระเบียงขวางอยู่ ห่างกันไม่ถึง2 เมตร ฉันถามว่า อยากได้สักนิดไหมคะ เขามองหน้าฉัน ดวงตาของเขามีเสน่ห์มาก ดำสนิท ลึกล้ำอย่างผู้ชาย และมีความไร้เดียงสาแบบเด็กหนุ่มเจืออยู่ด้วย เขาไปหยิบแก้วใบหนึ่งมา ฉันยกขวดข้ามราวระเบียงรินเหล้าให้ เขาก้มหน้าลงจ้อง ไม่รู้ว่ามองเหล้าหรือมองอะไร ฉันสังเกตเห็นว่ามือของเขามีรอยด้านหลายแห่ง บนข้อมือก็มีรอยหมึกที่ยังไม่แห้ง จู่ๆฉันก็รู้สึกว่าผู้ชายแบบนี้น่ารักดีจัง เขาลองชิมเหล้าอึกหนึ่ง หัวคิ้วค่อยๆคลายลง อร่อยไหมคะ อร่อยมากครับ ฉันอารมณ์ดีขึ้นเล็กน้อย เหล้านี่แม่ฉันหมักเอง สูตรเฉพาะของครอบครัวมีแค่หนึ่งเดียวค่ะ ในตาของเขาฉายแววอบอุ่นเพิ่มขึ้นหลายส่วน มิน่าล่ะ ขอบคุณมาก ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจดี เขาดื่มเหล้าครึ่งแก้วหมดอย่างรวดเร็ว ฉันจึงเติมให้เขาและตัวเองอีกคนละครึ่งแก้ว เราสองคนพิงราวระเบียงจิบเหล้าช้าๆ ณ เส้นขอบฟ้า มีกลุ่มเมฆเคลื่อนคล้อยบดบังดวงตะวัน พาให้ท้องฟ้ามืดครึ้มลง ลมยังคงพัดโชย มากับเพื่อนเหรอครับ เปล่าค่ะ มาคนเดียว เขาทำหน้าประหลาดใจ อาจเพราะเคยเห็นผู้หญิงเที่ยวคนเดียวน้อยมาก เขาดื่มเหล้ารวดเดียวหมดแล้วใช้นิ้วคลึงแก้วเล่นสักพัก สายตาทอดมองพื้นน้ำ ต่อให้คุณมาคนเดียวก็ต้องกินอาหารเย็น ถ้าไม่รังเกียจเรานั่งโต๊ะเดียวกันดีไหมครับ จะได้คุยกันต่อด้วย หัวใจของฉันเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่ว่าไม่เคยมีผู้ชายเข้ามาชวนคุย แต่คนพวกนั้นล้วนน่ารังเกียจ ผิดกับเขา แม้ฉันเพิ่งอยู่กับเขาแค่ครึ่งชั่วโมงก็ตาม ฉันมองผืนน้ำพลางตอบรับ ก็ได้ค่ะ เขายิ้ม ต้องบอกว่าท่าทางตอนก้มหน้ายิ้มของเขาดูมีเสน่ห์มาก ราวกับต้นไผ่เขียวขจีที่ถูกสายลมพัดผ่าน ปลิวไสวสวยงาม ทำให้หน้าฉันเห่อร้อนขึ้นนิดๆ ต้องเบือนหน้าหนีแสร้งชมวิวทิวทัศน์ ทำทีว่าเป็นผู้หญิงที่มีวุฒิภาวะนิ่งพอที่จะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ ฉันเห็นประกายวิบวับในดวงตาเขา ทำให้รับรู้ได้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิงมากนัก งั้นเจอกันหน้าห้องอาหารตอน 5:30 นะครับ เขาบอก ฉันรู้สึกได้ว่าหัวใจของตัวเองสั่นสะท้านเล็กน้อยขณะตอบรับ ค่ะ ผมยังไม่รู้ชื่อของคุณเลย ฉันจ้องตาเขา เอาไว้เจอกันอีกครั้งแล้วฉันจะบอกค่ะ ฉันลองเสื้อผ้าหน้ากระจกนานมาก กว่าจะเลือกได้ชุดกระโปรงสีเหลืองอ่อนตัวหนึ่ง ฉันนึกถึงรายละเอียดขณะที่เราคุยกันเมื่อครู่ ทุกเรื่อง ทุกประโยคที่เขาพูด และจินตนาการไปถึงถ้อยคำที่ฉันอยากบอกเขาเมื่อเจอกันตอนเย็น ฉันชื่อฐานเจียว ฐานที่มีอักษรคำว่าภาษา และเจียวที่มาจากคำว่าจันทร์กระจ่างฟ้า คุณทำงานอะไรเหรอ อย่าเพิ่งบอกนะ ลองดูซิว่าฉันจะทายถูกหรือเปล่า ฉันเป็นนักเขียนออนไลน์ คุณเคยได้ยินอาชีพนี้หรือเปล่า แต่เรายังไม่สนิทกัน งั้นฉันจะยังไม่บอกนามปากกาของฉันนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกแบบนี้กับผู้ชายสักคน พลันนั้นช่วงเวลาแห่งการรอคอยที่อยู่บนเรือ ผ่านไปอย่างเชื่องช้าและน่าเบื่อ ฉันจึงตัดสินใจออกไปเดินเล่นรอบๆ ท้องฟ้ามืดครึ้ม แต่วิวสองฟากฝั่งยังคงสวยงามราวกับภาพวาด บนทางเดินมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเป็นระยะ พนักงานที่แต่งกายเรียบร้อย หันมาผงกศีรษะและส่งยิ้มนิดๆให้ฉัน ฉันเดินเร็วขึ้นเพื่อถ่ายรูปวิวที่ดาดฟ้าเรือหลายรูปก่อนเข้าไปในห้องอาหาร งานเลี้ยงต้อนรับเสร็จสิ้นแล้ว แต่ยังคงมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งสนทนากันอยู่ที่นั่น และถ่ายรูปกันเป็นกลุ่ม ฉันหามุมที่ไม่มีคนนั่งลง เวลาเบื่อๆฉันชอบสังเกตคนที่ผ่านมาเจอกัน อาจเป็นความเคยชินของนักเขียน ยกตัวอย่างเช่น ข้างหน้าฉันตอนนี้มีชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่ง คาดว่าคงเป็นคู่แต่งงานใหม่ เพราะพวกเขาประสานนิ้วกันอย่างแนบแน่น บนนิ้วนางสวมแหวนเพชรแบบเดียวกัน ชุดกระโปรงกับรองเท้าของฝ่ายหญิงเป็นของใหม่ แม้ฉันจะไม่เห็นหน้าของพวกเขาตรงๆ แต่ก็พอจะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ผู้ชายเป็นผู้นำ เพราะรอยยิ้มบางเบาสงบนิ่งของฝ่ายชาย กับแววตาโอนอ่อนผ่อนตามของฝ่ายหญิง บอกให้รู้ถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาได้ไม่มากก็น้อย ถัดไปข้างหน้าเป็นเพื่อนร่วมงานกลุ่มหนึ่งที่มาจากบริษัทเดียวกัน บรรยากาศระหว่างพวกเขาดูกลมเกลียวกันดี แต่ไม่น่าจะถึงขั้นเพื่อนสนิท ทางด้านขวาของพวกเขามีคู่แม่ลูกที่ดูมีฐานะดี ท่าทางขี้อายมาก และผู้หญิงที่อยู่ในมุมคนเดียวคนนั้น น่าจะเป็นพนักงานบริษัทสักแห่ง ห่างจากเธอไม่ไกลมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ ท่าทางของเขาสุภาพ สายตากลับเศร้าสร้อย เขาเดินผ่านหน้าต่างด้านนอก หัวใจของฉันกระตุก เห็นว่ามีผู้หญิงเดินตามหลังเขามาด้วย เธอใช้สองมือกอดแขนเขา ร่างกายของทั้งคู่แนบชิดกัน เขาเบือนหน้าออกไปมองนอกหน้าต่าง ทำให้เห็นสีหน้าไม่ชัด ฉันเห็นใบหน้าของฝ่ายหญิงสวยจัด เธอมีน้ำตาคลอหน่วยและมองเขาด้วยแววตาน้อยใจ หัวใจของฉันดิ่งวูบ โทสะบางเบาแล่นขึ้นมาเป็นริ้วๆ ก่อนลุกขึ้นเดินตามไปอย่างไม่ลังเล ด้วยความอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หากผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเขา ก็ฟันธงได้ว่าคนคนนี้ 80% เป็นผู้ชายเฮงซวย แล้วยังมาดื่มเหล้าบ๊วยของฉันอีก บริเวณระเบียงไม่มีคน ฉันเดินจนใกล้จะสุดทาง จึงได้ยินเสียงดังมาจากหัวมุมเลี้ยว น้ำเสียงเย็นชาเน้นหนัก บอกมาซิว่าผลสอบออกมาเป็นแบบนี้ ผิดต่อใครบ้าง ฉันหยุดเท้านึกลังเลชั่วขณะ ค่อยยื่นหน้าไปมองเล็กน้อย พบว่าหลังหัวมุมเลี้ยวเกิดความรุนแรงขึ้น เขาใช้มือตรึงฝ่ายหญิงติดผนัง เธอก้มหน้าต่ำจนแทบทรุดลงไปกับพื้น พลางเช็ดน้ำตาไม่หยุด ฝ่ายชายหน้าเครียด เส้นเลือดบนขมับเต้นตุบๆ ดูแตกต่างจากเมื่อครู่ราวกับเป็นคนละคน มืออีกข้างขยุ้มหนังสือจนแทบจะกลายเป็นเศษขยะ เขาตวาดลั่น เธอบอกว่าไม่เคยได้เที่ยว ฉันก็พามา เงินทองไม่ได้หล่นลงมาจากฟ้านะ มันเป็นเงินที่ฉันอดตาหลับขับตานอน ช่วยอาจารย์ทำโปรเจกต์ตั้งกี่ชิ้นต่อกี่ชิ้น เมื่อไหร่เธอถึงจะคิดได้สักที เธอสอบภาษาอังกฤษระดับ4หลายครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่าน วันๆรู้จักแต่กินดื่มเที่ยวเล่น จนผลการเรียนดูไม่ได้ ต่อไปจะทำมาหากินอะไร ให้ฉันเลี้ยงงั้นเหรอ อ๋อ หรือเธอคิดแบบนี้ ทำไมถึงไม่พูดล่ะ มองตาฉันสิ ห้ามก้มหน้า ทำไมถึงไม่กล้าสบตาฉัน ด่าแรงเกินไปหน่อยแล้ว นาทีนั้นฉันรู้สึกว่าตัวเองไม่รู้จักเขา อันที่จริงฉันก็ไม่รู้จักเขานั่นแหละ แต่ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอะไรกับเขาก็ตาม ฉันก็หมดความสนใจผู้ชายคนนี้แล้ว จู่ๆก็รู้สึกว่าสองมือพลันว่างเปล่า ฉันหมุนตัวและตั้งใจจะเดินจากไป ได้ยินเขาด่าต่อว่า ถึงเกรดไม่ดี ตอนมีเวลาว่างทำไมถึงไม่รู้จักเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม เพื่อยกระดับความสามารถให้กว้างขวาง อ่านหนังสือที่มีประโยชน์ให้มากๆ สอบประกาศนียบัตรให้เยอะๆ เธอไม่รู้หรือว่าสมัยนี้การแข่งขันในสังคมรุนแรงแค่ไหน วันๆเอาแต่อ่านหนังสือบ้าๆบอๆ มีแต่เรื่องรักๆใคร่ๆ ขยะทั้งนั้น แบบนี้จะทำอะไรได้ล่ะ เขาเขวี้ยงหนังสือในมือลงพื้น ตอนแรกฉันตั้งใจจะปล่อยเขาไป ไม่เอาความเรื่องที่เขาเหยียบเรือสองแคม และจะไม่ไปเจอเขาตามนัด แต่หางตากลับเหลือบไปเห็นมุมปกของหนังสือเล่มนั้น ฉันรู้สึกคล้ายถูกใครเอาสายไฟมาช็อตสมอง แม้กระแสไฟอ่อน แต่สมองเหมือนมีกระแสไฟแล่นผ่าน บนปกหนังสือพิมพ์อย่างชัดเจนว่าผู้เขียน ชีจู นั่นเป็นหนังสือที่ฉันเขียน ฉันเงยหน้าขึ้นช้าๆ เวลานี้เขารู้แล้วว่าด้านข้างมีคน จึงหันมามองฉัน แล้วอึ้งงันไปนิดหนึ่ง ทว่าความดุดันข่มขวัญในตายังไม่เลือนหาย ฉันยกมุมปากขึ้น แค่นเสียงเย็นออกมาคำหนึ่ง เพื่อนๆบอกว่าท่าทางแบบนี้ของฉันชวนท้าตีท้าต่อยมาก เพราะทั้งร้ายกาจทั้งกวนประสาท จากนั้นฉันก็ก้าวฉับๆจากไปอย่างรวดเร็วพอๆกับดาวตก ท่ามกลางสีหน้าตื่นตะลึงของเขา นี่คือการพบกันครั้งแรกของฉันกับเขา เดิมทีฉันเข้าใจว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดีเยี่ยม และเข้าใจว่าดวงดอกท้อของตัวเองโคจรมาถึงแล้ว ฉันจึงเก็บเพชรได้ ไหนเลยจะรู้ว่าเขาเป็นแค่ผู้ชายเฮงซวยคนหนึ่ง ซ้ำยังเหยียบย่ำหนังสือของฉัน โดยที่คิดว่าตัวเองมีดีนักหนา พอกลับถึงห้อง ฉันเหวี่ยงประตูปิดพลางคิดในใจ ต่อให้ดอกท้อเน่าอย่างเขามากราบกรานอ้อนวอน คนอย่างฉันก็ไม่เอาเขาอีกแล้ว ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ